และนี่ก็คือเวลาที่แม่ของคุณโทรเข้ามาขณะที่อยู่กับเพื่อนมันก็่างง้นอย่างนี้แหละเถยเไอ้แม่โทรมาไงแม่แรงอีกแรงอีกฮะ<แ><แ>สวัสดีครับหน้าร้อนตอนนี้ผมกำลังใส่โมงกับปลาแล้วก็จะไปงานปาร์ตี้ <c oughs> โอ้โยน่ารักจุงเบยโอ้ยสุดยอดนารักนารักโอ้โยโทรดว้วย<ถ>ขอ,อยิบหน่อยชิบห <c oughs> ายแล้วแม่11มิสคอรกูตายแน่ <c oughs> แน่และนี่ก็คือวิธีการตื่นแบบเซ็กซี่

และนี่ก็คือเวลาคุณไปซื้อของแล้วถูกสั่งให้เอาไปเก็บที่เดิม <c oughs> นี่ใส่แม่งเลยเอาไปเก็บเก็บเก็บเฮ้ยทนไม่ไหวแล้วโอ้ย,ออยมึงหลบไปเหรียญโอ้โหนึ่งบาทกูก็เก็บและนี่คือวิธีการเนียนเมื่อคุณหน้าแตกเฮ้ยไงมาไงเพืออ่อน้าพบกันนานเลยเนียนเนียนเนียนเต้นเนียนเต้นแล้วนี่ก็คือวิธีการเนียนเมื่อคุณล้มโอเคถ้าหากคุณล้มนะครับให้ทำตามผมเดี๋ยวนี้เลยโอ้ย ยเฟตร่างกายเิตร่างกายโอ้ยดูนั่นสิโอ้ยมึงหลบไปไก่ใครก็ชอบใครเปิดเพลงป่าอะไรเด่ะปิดเดี๋ยวนี้เลยเด่ะโอ้ยทำมั่งดีกว่าเฮ้ยชิ ให้เพื่อนขอกินไอติมหน่อยด้ก็ได้แต่แค่ช้อนเดียวนะขอเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อยอย่างพ่อเนี่ยนะแกก็แกจะเดี๋ยวกูไปละอากาศสดใสจุงเบยกลับเข้าบ้านโอ้ยเฮ้ตายสินี่เห็นั้ยฉันยุ่งอยู่และนี่คือการหัวเราะโดยที่ไม่ต้องยิ้ม คริสตินตื่นได้แล้วนี่เช้าแล้วไปโรงเรียนตื่นไม่ตื่นใช่ไหมมึงไม่ตื่นใช่ไหมและนี่คือวิธีการเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำใช้ได้ไหมไม่อย่าทำสบู่ตกในห้องน้ำจุ๊บอุ้ยสบู่ตกเก็บแป,ป๊บเฮ้ยเ <c oughs> <Hey, S 2> พื่อนน่สายแล้วเหี้ยแล้วไง <c oughs> เอาเสื้อไปไ <c oughs> ปและนี่คือวิธีการขี้เกียจ อ้ว์เฮ้ยสายขวาไม่มีคนเห็นกูเขี่ยเขี่ยปึ๊บจะเฮ้ยจะไปม,มีแต่เพลงลูกทุ่งบ้านนอกแบบนี้เนี่ยมันเฮ้ยคุยกับคนที่ชอบไงสุดสวยฮัลจหไงเพื่อน <c ười> คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอหน้าตั้งนานเลยไไโอ้ยเนี่<า>ยเป็นย<ะ>ังไงบ้างอนะแล้วการที่มึงจะเป็นมาเฟียจะต้องทำตัวเข้มเข้าไว้เข้าใจไหมเอ๊ะเสียงอะไรวะ และนี่คือวิธีการเต้นว็อบและทำความสะอาดไปในตัวและนี่คือวิธีการเต้นบ็อบและซักผ้าไปในตัวและนี่คือการวิธีการเต้นวอ bon. ็อบและตบยุงไปในตัวให้เพื่อนเราช็อกโกแลต นาเอาโอเคฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิมไม่รู้ทําไมะเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตายและนี่คือเวลาที่เขาไม่อยากให้คุณจูบนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา้ยสัตว์เลยมึงจะร้องหาพ่อมึงเล่นไงฮะกูจะนอนและนี่คือเวลาที่คุณจะฝึกแร็ป เมื่อแม่คุณเดินเข้ามาขณะที่สั่งให้คุณนอนแล้วอ๋อตอนนี้เหรอแอบแม่คุยจริงแม่แบให้นอนแล้วแต่วิธีการขอเบอร์สาวนี่คุณครับขอเบอร์หน่อยสิครับโธ่นะครับให้เบอร์ผมหน่อยขอหน่อยไม่มีอะไรหรอกฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะเพื่อน ว่าไงแบ๊ชว่าไงคุกไม่ได้เจอกันนานแล้วมันจะไม่เปลี่ยนแปลงอไง